สวัสดีครับผมมานพ Product Genius Nissan BTA ออโต้วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นิสสันนาวาร่าก็คือเป็นตัวกระบะแคปตัวยกสูงเริ่มต้นนะครับตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับตัวนี้นะครับการดีไซน์ออกแบบนะครับไฟหน้าก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบ LED ขนาด 4 ดวงนะครับตัวนี้ แล้วก็มีไฟ Daytime นะครับ แบบ Signature นะครับทำให้ดูสวยงามและบึกบึนนะครับ ส่วนกระจังหน้าจะเป็น interlock นะครับตัวนี้จะมีตัวหนังสือคำว่านาวาร่านะครับตัวนี้ ตรงโลโก้ของนิสสันก็คือจะมีกล้อง Around View Monitor อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นระบบกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับขอบ 17 นะครับล้อแม็กสำหรับนิสสันนาวาร่าตัวนี้ กระจกมองข้างตัวนี้กระจกมองข้างก็จะเป็น แบบไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็มีกล้อง Around View Monitor รอบคันนะครับตัวนี้เป็นตัวกล้องรอบคันนะครับรุ่นนี้จะมีบันไดข้างนะครับสีดำนะครับแล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ทำให้ดู หรูหราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ไฟท้ายด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ มีไฟท้ายแบบมุมแมลงด้านหลังนะครับทำให้ดูสวยงามนะครับ มาพร้อมกันชนด้านหลังกันชนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 4 จุดนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและก็กล้องด้านหลังก็รวมกันกับกล้อง Around View ก็ทำงานร่วมกันนะครับเป็นกล้องถอยหลังนะครับตัวนี้แล้วมี สามารถล็อกกระบะท้ายได้นะครับตัวนี้ มีกุญแจล็อกได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น E เดี๋ยวเราไปดูภายใน รถกันเลยนะครับ ภายในรถตัวนี้ก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะเหมือนกันนะครับเนี่ยเผื่อแบตเตอรี่หมดมีกุญแจเสียบเปิดรถได้นะครับตัวนี้ เราไปดูภายในรถกันเลย ด้านข้างก็คือจะเป็นแบบผ้าบุนุ่มนะครับเนี่ย แผงประตูด้านข้างมีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ใส่เอกสารด้านข้างด้วย แล้วก็จะมี ล็อกประตูไฟฟ้ามีปรับกระจกไฟฟ้านะครับกระจก พับเก็บได้นะครับเวลาล็อกรถนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถกันเลย สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบดีไซน์ใหม่นะครับ สำหรับนิสสันนาวาร่าตัวนี้จะมีฝั่งซ้ายจะมีตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเลยสามารถปรับลดเสียงที่พวงมาลัยปรับเปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยนะครับ สำหรับฝั่งขวาก็คือจะเป็นตัว cruise control สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ และตัวนี้ก็เป็นปุ่มสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ กดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้พวงมาลัยก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ สตาร์ทให้แล้วนะครับตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ เป็นหน้าจอขนาด TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นแบบดิจิตอลนะครับตัวนี้แล้วก็ สำหรับตัว หน้าจอทัชสกรีน หน้าจอทัชสกรีนสำหรับนาวาร่ารุ่นนี้ก็เป็นทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ เนี่ย แอร์เปิดปิดตรงนี้ได้ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับตัว แคปนาวาร่าเริ่มต้นนะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับเนี่ย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนี่ย เปิดเพลง FM เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับสำหรับตัวนาวาร่า กล้อง Rear View Monitor รอบคันเลยนะครับที่ผมบอกตอนกล้องอยู่รอบรถเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารเวลาถอยจอดนะครับมีกล้องรอบคันและก็ ตัวนี้ แอร์ก็คือปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ปรับอุณหภูมิตั้งแต่ 18 องศาถึง 32 องศานะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power charger ไฟ 12 โวลต์ เห็นไหมครับปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มปิดเปิดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับตัวนี้เวลาเราถอยมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับแล้วก็จะมีปุ่มช่องเสียบ USB และก็ล็อกอินนะครับตัวนี้ ส่วนเกียร์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับผมเข้าเกียร์ถอยหลัง หน้าจอจะขึ้นเป็นกล้อง นะครับ รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีช่องวางขวดน้ำด้านข้างด้วยเนี่ยตัวนี้ นะครับ มีที่เก็บของ เนี่ย ตัวนี้มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ2ที่แล้วก็ ที่พักแขนก็คือจะมี ช่อง power charger ไฟ 12 โวลต์สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ กระจกตัวนี้ผมลืมบอกกระจกตัวนี้เป็นกระจกแบบลดแสงอัตโนมัตินะครับ เวลากลางคืนเวลารถมาจากข้างหลังมันจะลดแสงให้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของนาวาร่ารุ่นนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีนะครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับถ้าในเทอร์โบคู่จะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับนาวาร่าตัวนี้ แรงม้าจะอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 403 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ อัตราเร่งดีการออกตัวดีประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับมาดูเลยนะครับเดี๋ยวเปิดประตูข้างในให้ดู สำหรับแผงประตูก็คือเป็น บุด้วยผ้าบุนุ่มนะครับตัวนี้มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำด้วยนะครับใส่เอกสารได้นะครับตัวนี้ เวลาขึ้นก็มีที่จับยึดขึ้นนะครับ สำหรับผู้โดยสารเนี่ยมี2ที่นะครับจับยึดตรงนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ ที่บังแดดนะครับ มีไฟด้วยนะครับสำหรับกระจกแต่งหน้า สำหรับผู้โดยสาร นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บเอกสารด้วยนะครับตัวนี้ คอนโซลหน้าก็ เป็นสี piano black สีดำนะครับ ทำให้ดูสวยงามหรูหรานะครับตัวนี้ เบาะปรับ เลื่อนได้นะครับแต่เป็นเบาะผ้านะครับรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรง กระบะแคปด้านหลังนะสำหรับกระบะแคปเปิดได้นะครับมีช่องวางขวดน้ำด้วยตรงนี้ใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์ด้านหลังนะครับนะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับ เนี่ย สำหรับในรุ่น cab ของนิสสันนาวาร่านะติดตั้งแอร์หลังมาทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ สำหรับตัวนี้ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซลสามารถรองรับน้ำมัน B10 B20 ได้นะครับตัวนี้ เรามาดูในส่วนของกระบะท้ายนะครับ กระบะท้ายลึกกว้างนะครับใส่ของบรรทุกได้เยอะนะครับตัวนี้ เปิดปิดง่ายล็อกกระบะท้ายได้ด้วยนะครับ สำหรับ รายละเอียดนิสสันนาวาร่าแคปตัวนี้ยกสูงนะครับก็ผมจะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่มานพ 0817924018 นะครับหรือสามารถติดต่อผมได้ที่ ช่อง YouTube มานพนิสสันหรือ Facebook มานพนิสสันนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่นิสสันวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ